ซีรีส์ชี้เป้าผ่อนถูก อี พี ห้าสิบสาม คลิปนี้เป็นยาริสเก๋งทรง ห้า ประตูปี สิบเจ็ด ออปชั่นตัว G Good ผ่อนอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทยิงยาวตลอดสัญญาใช้เงินดาวน์อยู่ที่ สองหมื่น บาทแถมฟรีบัตรคูปองเติมน้ำมันไปชมตัวรถกันเลยค่ะ ด้านหน้าคันนี้ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ได้ไฟตัดหมอกหนึ่งคู่ และได้เครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่พร้อมกับรับประกันหลังการขายให้ด้วย ด้านข้างได้แม็กแต่งทั้งหมด สี่ ล้อนะคะ ยางใหม่ยางขอบ สิบห้า ค่ะ ไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกนะคะ ด้านหลังคันนี้พร้อมเซ็นเซอร์ถอยของแถมฟรี ท่อแต่งปลายไดไทเท เปิดประตูที่ ห้า ออกมาสามารถใส่สัมภาระได้เยอะมากๆ ภายในสามารถเก็บสัมภาระได้เยอะมากๆ เบาะสามารถพับเก็บได้ ตะเข็บเบาะได้เป็นสีส้ม ระบบเบรก เอ บี เอส และเกียร์เป็นระบบออโต้ค่ะ รถคันนี้ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ใช้เงินดาวน์อยู่ที่ สองหมื่น บาท ผ่อนยิงยาวตลอดสัญญา แปดสิบสี่ งวด ค่างวดอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาท แถมฟรีคูปองเติมน้ำมัน ลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้หรืออยากชมคันอื่นเพิ่มเติม สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ โทรหาตาดำโดยตรง ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด สอง ถ้ารถไม่สวยมารวยไม่ขายค่ะ